สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านพริกบ้านนานะครับจังหวัดนครนายกนะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของตำบลหมู่5นะครับก็อยู่ในเขตของบ้านพริกห่างจากถนนนะครับห่างจากถนนองครักษ์บ้านนาถนน4เลนนะครับเข้ามาเพียงแค่ 1.5 กิโลนะครับก็จะมาถึงแปลงที่ดินตรงนี้แล้วนะครับก็วันนี้ผมพามาดูนะครับก็แปลงด้านหน้าที่ติดถนนลาดยางนะครับก็มีลูกค้าซื้อไปแล้วผมจะพามาดูแปลงเล็กที่ขนาดพอเหมาะพอดีราคาไม่แพงนะครับน่าอยู่มากๆนะครับเพราะว่าเพื่อนบ้านมีอยู่แล้ววันนี้พื้นที่ขนาด120 ตารางวาเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับนี่พื้นที่นะครับด้านหน้านะครับก็ ลงจากถนนลาดยางมาแค่นิดเดียวนะครับลงมาแค่ประมาณสัก30 เมตรนี่ก็ถึงที่แล้วนะครับ นี่นะครับผมพามาดูนะครับนี่คือแปลงที่ดินนะครับพื้นที่ขนาด120 วาด้านหน้าถนนลาดยางก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คือถนนลาดยางนะครับนี่ก็มีผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับอยู่ในเขตชุมชนครับ แปลงด้านหน้าติดถนนตรงนี้ขายไปแล้วนะครับแล้วก็ขับรถเข้ามา30 เมตรนะครับขับรถเข้ามาเพียงแค่30 เมตรก็จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับนี่นะครับนี่คือแปลงที่ดินนะครับก็ถนนจะเป็นถนนแบบนี้ครับถนนเป็นถนนลูกรังนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงหินคลุกด้วยนะครับตรงนี้นะครับพื้นที่ด้านหน้าอยู่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านก็มีเข้ามาอยู่กันแล้วนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ พามาดูใกล้ๆเลยครับ นี่นะครับก็เป็นถนนยาวเข้าไปแบบนี้นะครับก็มีเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็แปลงที่ดินจะอยู่ทางด้าน ขวามือนี่นะครับก็คือแปลงนี้นะครับ นี่นะครับพื้นที่ขนาด120 ตารางวานะครับหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่16 เมตรนะครับแล้วลงไปด้านหลัง21 เมตรนะครับเราเป็นพื้นที่ขนาด120 ตารางวาที่ดินถมแล้วนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับแล้วก็นี่นะครับนี่ช่วงบ่ายๆแบบนี้อากาศดีมากนะครับเพราะว่าเขาจะมีต้นไผ่นะครับที่บังแดดไว้อยู่ด้านหลังนะครับวันนี้เวลาประมาณสักบ่าย 3เนี่ยเห็นไหมร่มมาครึ่งหนึ่งแล้วครับหลังบ้านเนี่ยน่าอยู่มากๆนะครับแล้วก็แปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับก็จะทำให้ช่วงบ่ายๆที่นี่นะร่มเย็นนะครับสบายดีเลยครับนี่นะครับเหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับพื้นที่ขนาดเล็กก็ใครที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยู่ในเขตชุมชนนะครับอยู่ในเขตของบ้านนาบ้านพริกนะครับก็อยากให้แวะเข้ามาดูแปลงนี้นะครับนี่นะครับอยู่สบายๆแบบนี้นะครับ นี่เลยครับก็ใครสนใจนะครับแปลงนี้ราคาพิเศษครับโปรโมชั่นราคาพิเศษอยากให้ท่านเป็นเจ้าของนะครับที่ดินขนาด120 วาครับก็สดได้ผ่อนได้ทุกเงื่อนไขนะครับสามารถคุยกันได้อย่าลืมนะครับรีบโทรหาเอกนะครับโทรนัดดูเข้าดูพื้นที่ก่อนนะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินเงินสดเงินผ่อนอย่าลืมโทรมาหาเอกด่วนได้เลยครับ088ครับ145 1155ครับเบอร์นี้นะครับใครเจอที่ดินสวยขนาดนี้ผมมั่นใจว่าจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ